สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ ไปทำงานเช่นเคยค่ะ และก็กำลังจะลง มอเตอร์ไวน์เรามาดูสถานการณ์กันค่ะทุกคน หลังจากที่หิมะตกเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะ เอฟ ซี แต่ก็ ตกไม่นานค่ะทุกคน ตกแค่ สิบนาทีเอง แต่ก็ถือว่าหิมะนี่เยอะมากนะ เพราะว่ามันตกหนาค่ะทุกคน อ่ะ ถ้าหิมะตกหนาๆนี่ อย่าว่าแต่สิบนาทีเลย เอฟ ซี แค่ห้านาทีนี่ก็ หิมะก็เต็มแล้วค่ะ เกิดอุบัติเหตุแน่เลย เอฟ ซี รถขับช้ามาก เราต้องไปทางนั้นค่ะ เพราะเรายังไม่เลี้ยว ทางนี้ไม่ค่อยมีรถเดินนะคะ เอฟ ซี มันก็เลยเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคนก็เลยไม่มีใครกล้าขับค่ะ อ่ะ ไม่มีใครกล้าขับฝั่งนี้ รถพี่ก็เพิ่งเปลี่ยนยางมาพี่ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าพ่อ รัดยางให้แน่นหรือเปล่านะ เอฟ ซี พี่ก็เลยไม่กล้าขับเร็ว ก็เห็นเขาขับช้ากัน เราก็ต้องขับช้าตาม นี่ค่ะ เอฟ ซี ต้องค่อยๆไปนะวัน ใครๆเขาก็ไม่ขับฝั่งนี้เลยนะ เอฟ ซี เพราะว่าอะไร เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคน แต่พี่ก็ไม่ ไม่เข้าใจว่าทำไมรถใหญ่ไม่กล้าขับ เพราะรถใหญ่นะล้อมันไอ้นั่นอยู่แล้ว หรือว่ามันยัง หรือว่าเขายังไม่เปลี่ยนล้อก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี คิดว่าเขายังไม่เปลี่ยนล้อหิมะมั้ง เขาก็เลยไม่กล้าขับฝั่งนี้ค่ะทุกคน เฮ้ย มันบอกว่าลื่นค่ะทุกคน รถพี่บอกว่าลื่น ดีนะที่รถทุกวันนี้มันในนั่นค่ะ เอฟ ซี มันเตือนเราค่ะว่าถนนลื่นค่ะทุกคน โอเค วันนี้พี่ก็จะเลี้ยวฝั่งนี้แล้วนะ เอฟ ซี ดีนะรถมันเตือนนะรถเขาก็เสียอยู่น่ะ เห็นไหม เอฟ ซี มันไปไม่ได้นะมันเย็นจัดนะ เย็นจัดรถมันก็ไปไม่ได้มันก็จอดอยู่น่ะ แต่รถพี่มันเตือนอะไรไม่รู้นะ รถพี่มันยังมีใบเตือนมันยังมี สัญลักษณ์เตือนอยู่ค่ะ เอฟ ซี ไม่เข้าใจว่ามันเตือนอะไรเนี่ย มันต้องเป็นล้อพี่แน่ๆเลยนะ เอฟ ซี ดีนะที่พี่ขับเลี้ยวมาทางนี้แล้ว นี่ค่ะขับเร็วไม่ได้ค่ะรถพี่มันเตือนอะไรไม่รู้ เอฟ ซี มันปลิ้งปลิ้งปลิ้งอยู่ แต่เมื่อกี้พี่ขับมอเตอร์ไวน์มันก็บอกอยู่ว่ามันถนนมันลื่นโอเคเราก็พอแต่ไม่มีคนขับเลยเนาะ ฝั่งนั้นอะ เพราะมันมีอยู่สามเลนเนาะทุกคน ก็ไม่มีคนขับ ฝั่งนั้นเพราะว่ากลัวลื่นค่ะ พอพี่ไปขับรถพี่มันเลยร้องเลย อ่ะ รถพี่มันร้องปลิ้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 งเลยค่ะ เอฟ ซี ก็จอดหลบให้เราหน่อยก็ไม่ได้ใจดำใจดำนี่ค่ะ เอฟ ซี เรามาติดไฟแดงอยู่ โอเคแต่รถพี่มันมีสัญลักษณ์บอกอะไรสักอย่างนี่ มันจะต้องเข้าศูนย์อีกแล้วมั้งรถนี่ สงสัยรถจะต้องเข้าศูนย์แล้ว หิมะตกทุกคนถ้าตกไม่นานรถวิ่งเยอะก็ถนนก็จะจะกลายเป็น น้ำหิมะก็ผสมกับขี้ดินก็จะกลายเป็นสีดำอย่างนี้ค่ะทุกคนก็จะทำให้รถเรานี่เลอะเลยนะ ที่ดำๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะหิมะมันตกลงมาแล้วรถเหยียบไปเหยียบมานะ เอฟ ซี แล้วก็ทำให้มันเปื้อนขี้โคลนอ่ะก็เลยทำให้เป็นขี้ดินดำเลยนะ เอฟ ซี เหมือนยางมะตอยเลยนะแล้วมาเกาะรถเรานี่ ได้เรื่องเลย ท้องรถเรานี่ได้เรื่องเลยดำปิดปีเลย ตรงนี้พี่เคยลื่นมาแล้วนะ เอฟ ซี ทางโค้งนี่ขับห้าสิบนี่ไม่เหลือ จักรยานก็ปั่นได้นะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาฝั่งจักรยานนี่เขาจะโรยเกลือเลยโรยเกลือตลอดนะ เพราะว่า แถวนี้ทางนี้ทางชนบทนี่คนเขาปั่นจักรยานเยอะค่ะ เอฟ ซี เขาก็เลยต้องโรยเกลือ สัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะรถเนี่ย สงสัยจะต้องเข้าศูนย์อีกแล้วมั้งได้เวลาเช็คอีกแล้วรถนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี บรรยากาศของหน้าหนาวค่ะ เอฟ ซี หรือว่าหน้าหิมะตกค่ะ มันก็สวยงามเหมือนกันนะแต่ถ้าเขาโรยเกลือให้แบบทางนี้นะนี่ ทางชนบทนี่เขาก็จะโรยเกลือให้นะ เอฟ ซี รถมันไม่ค่อยวิ่ง ถ้าไม่โรยเกลือนี่ ลื่นแน่เลยนะ นี่ค่ะ แต่คนขับประจำแล้วก็ไม่กลัวหรอกค่ะแต่เปลี่ยนล้ออย่างพี่แล้วพี่ก็ไม่กลัวพี่ก็ขับเร็วได้นะ เหมือนลงมอเตอร์ไวน์เมื่อกี้พี่ก็ขับเร็วได้นะแต่รถพี่เป็นไรไม่รู้ รถพี่มันบอกว่าลื่น <laughs> อันนี้ก็บอกอีกแล้วนี่สงสัยท่อไอเสียจะร่วงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือว่าใกล้จะเข้าศูนย์แล้วมั้งรถพี่นี่ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะกับบรรยากาศสวยๆเนาะ กิ่งไม้เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำส่วนข้างทาง ก็เป็นสีขาวใสสะอาดเนาะทุกคนสะอาดหูสะอาดตาดีนะ เอฟ ซี นี่คือประเทศนอกเนาะ แต่ประเทศอื่นก็อาจจะมีหิมะเยอะกว่านี้แต่เดนมาร์กนี่นานแล้วนะ ไม่มีหิมะนะคะ เอฟ ซี แถวในหมู่บ้านพี่นะแต่ที่อื่นพี่ไม่รู้นะ แต่แถวในหมู่บ้านพี่นี่หลายปีแล้วนะถ้ามีก็มีนู่นนะคะ เกือบ ปีใหม่เลยแหละวันคริสต์มาสเลยแหละถึงจะมีอยู่วันหนึ่งเนาะ เมื่อปีที่แล้วเนาะเราก็ว่าเราก็เลยเรียกว่าเออ ได้ อะไรนะ เป็นวันคริสต์มาสที่แท้จริงเพราะว่ามีหิมะตกลงมา <laughs> ครั้งเอ่ยวันเดียวค่ะทุกคนแล้วก็หายเลย นะ เอฟ ซี โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย